สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ
อมยิ้ม
ยิ้มกันได้ทั้งครอบครัวมีสาระสนุกสนานอมยิ้มกันได้ทั้งครอบครัว
ใช่แล้วล่ะค่ะ
อืม
และแน่นอนนะคะสำหรับรายการอมยิ้มวันนี้เราพกแบบทดสอบมาเพียบมาดูพฤติกรรมความน่ารักของน้องๆดีกว่า
เริ่มต้นก่อนแล้วกันนะครับช่วงตอนนี้เราอยากให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆฝรั่งมากันมากๆเงินจะได้สะพัดเลยนะครับ
ค่ะ
สยามเมืองยิ้มของเราใครๆก็อยากจะมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่รายการนี้ต้องเป็นสยามอมยิ้มค่ะ
<laughs> อมยิ้มเลยเหรอเออนะพอพูดถึงฝรั่งมาเนี่ยนะครับ
ใช่แล้ว อืม
สี่นะเคยเห็นนะผู้ใหญ่บางทีเจอฝรั่งเนี่ยกลัวไม่รู้จะพูดยังไงโอ้โห
เอาใช่สิบางคนพูดไม่ได้เขาก็แบบเดินมึนๆหายไปเลยฝรั่งมาถามอะไรไม่ได้
อ่า อืม
แต่ น้องๆล่ะ
<laughs> สยามอมยิ้มของเราเนี่ยนะครับให้น้องๆได้เป็นล่ามแปลภาษาให้ฝรั่ง
ค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากตอนนี้กับอมยิ้มไปดูเลยค่ะ
I, I need to go Om Yim apartment.
สถานการณ์อมยิ้มวันนี้ครับเป็นเรื่องของชาวต่างชาติครับไม่สามารถจะสื่อสารเพื่อไปยังจุดหมายของเขาได้เราจึงส่งน้องๆถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็กประถมไปช่วยแบบที่น้องๆไม่มีการรู้ตัวเลย
อะไรนะ
I need to go to my apartment, Om Yim apartment,
ไปดูคนแรกครับ
เออ
uh, Palam C Road. You know, have the temple, you go Om Yim apartment.
<laughs> หนูไม่เข้าใจอมยิ้มอพาร์ตเมนต์อยู่แถวไหนเนี่ย
ก็คือเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะไป อมยิ้มอพาร์ตเมนต์
อยู่ตรงไหนล่ะ ฮะ หนูถามเขา
เออ
Om Yim apartment have the temple, and then you turn right at the market, and then we have the Om Yim apartment, my apartment.
หน่อยดิ
ก็คือ ไป ก็จะเจอวัด วัดใหญ่ๆ
อืม มีวัดครับ
แล้วข้างๆก็จะมี ทะเลอะค่ะทะเลอะค่ะ
ฮะ ทะเลครับคุณผู้ชมมีทะเลอยู่ข้างวัดในกรุงเทพโอ้โหตื่นเต้นจังเลยมีด้วยเหรอเนี่ย
ข้างๆก็จะมีตลาด
อืม
แล้วข้างๆตลาดก็จะมี อมยิ้มอพาร์ตเมนต์นะคะ
Om Yim apartment, Palam C Road, uh, Klong Toei,
ของเตย
Klong Toei.
ข้างๆพระรามสี่อะค่ะ
อ่าลุงจำได้แล้วนะขอบใจมากนะจ๊ะเออเอาไปที่
ค่ะ
Okay, thank you, thank you.
เออ